เสถียรพามาเดินชมซุ้มถ่ายรูปเขาเด้อจ้ะ ซุ้มถ่ายรูปสวยสวยเบิ่งดูจ้ะ เพิ่นจัดได้งามอยู่เด้เนาะจ้ะเนาะ ซุ้มถ่ายรูป ว้า สวยอลังการ <laughs>
เขียนไทยกูเนี่ย
เอาข่อยเฮ็ดอันนี้เดี๋ยวค่ะ สวยอลังการ ซุ้มถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวข่อยถ่ายใหญ่ พามาเดินชมซุ้มถ่ายรูปเพิ่นจัดดอกไม้สวยสวยเบิ่งดูจ้ะ สีส้มแล้วก็สีแดง สวยจังจ้า มีทุกสีเลย
เขียนรองเท้า
ไหน เออ แม่น มีทุกสีเลยจ้า ซุ้ม สวยบ่จ้า
งามงาม
นี่ซุ้มสีฟ้า ขาวฟ้า คนหลายหลายพี่น้อง ดูคนอยู่คนละมุมละทิศ มันกว้างไหม ป้าด บัดนี้เพิ่นขายของอยู่ทางพี้ใหญ่ สิไปออกไปตลาดเฮ็ดหยังยากดู ตลาดเคลื่อนที่พี่น้องเอ้ย มาชมตลาดเคลื่อนที่ แต่ใหญ่รองเท้า โอ้ย ข้อยสิซื้ออยู่ ซื้ออยู่กว่า แต่สวยๆ คู่ละเท่าไหร่ 120
120
เลือกเอาใหญ่ มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลย มีรองเท้าด้วย แล้วก็มีสาด มีไอ้สาดบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อีสานเอิ้นสาด ไทยก็เอิ้นเสื่อ ซื้อไปปูนั่งห่มแหมจ้ะ เพิ่นเอามาขาย ซื้อไปนั่งฮ่มไม้ กินข้าวใต้ฮ่มไม้ ก็น้ำมะพร้าว โอ้ย คนเยอะแยะเลยจ้ะ คนเยอะแยะเลย ตลาดเคลื่อนที่จ้ะ ซ้ำตลาดเอาโลดพี่น้อง ดูหลายหลาย ของกินเยอะแยะ โอ้ย หอมห่วยๆ แต่น้อยางกายเนาะ
1,200 เงินพัน
จ้า ดอกไม้ ดอกไม้ซื้อไปให้ลูกให้หลานเด้อ ป้าด มีแต่ช่อสวยๆ ช่อละ ลักตามราคา มีแต่ช่อสวยๆ จ้า
ใช่ มันต้องหนาขนาด
มีแต่ช่อสวยๆ เลือกเอาตามราคาจ้ะ เลือกเอาตามราคาจ้า ตามราคาเลย นี่ 200 ตามราคา ดอกไม้เป็นช่อเงินเด้อจ้าเด้อ เลือกเอามักแบบใด มีเบิดทุกอย่างเลยจ้ะ มีทุกอย่าง อันนี้แบบเป็นดอกไม้ อันนั้นแบบเป็นเงิน อันนี้เป็นดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ มีแต่ช่อสวยๆ จ้ะ โอ้ย คนหลายจ้ะ
โอเค สวยครับ
มาเลือกเอาดอกไม้นะจ้ะเนาะ ผู้ละช่อสองช่อ
ตอน 300 เอ้ย 200
อันนี้เป็นพวงเงินเนาะจ้ะ พวงเท่าใด พวงละพัน พวงละพันกว่าก็มีเนาะจ้ะ ตามราคา ป้าด อันนี้ดู 3,000 2,000 ก็มีพี่น้อง ตามราคาเงิน คนกำลังไหลเข้ามาซื้อดีดี แบบเป็นตุ๊กตาก็มี แบบเป็นดอกไม้มักตุ๊กตาก็มีเนาะจ้ะเนาะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก ป๊าด งาม
เป็นดอกไม้
เลือกเอาจ้ะ มักแบบใดมีเบิด มีทั้งช่อเงิน มีทั้งช่อดอกไม้ อันนี้ 250 พี่น้อง นี่ 250 ตามราคา นี่ช่อละ 250 เนาะจ้ะเนาะ
โจ้ก็ดูสู้เขาได้
จ้ะ มีแต่ช่อสวยๆ เลือกเอาตามราคาเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็น้ำชาเขียวชาเย็น เดือดร้อนแล้วก็มากินน้ำเนาะจ้ะ <laughs> ป๊าด คนหลายพี่น้อง คนมาซื้อช่อดอกไม้จ้ะ คนเยอะเลย ฮ้อนแดดจ้า ฮ้อนแดด แดด แดดพี่น้อง ออกไปแดดก็บ่ได้ ป๊าด ดอกทานตะวันแฮงงามพี่น้อง มึงดู ดอกใหญ่ๆ สวยๆ มีแต่งามๆ จ้า มาเลือกช่อดอกไม้จ้า เอาแบบใดดีเนาะพี่น้อง เอาแบบเป็นเงินหรือแบบตุ๊กตาหรือแบบเป็นดอกไม้ <laughs> เพิ่นเอาช่อเงินกันจ้ะ เพิ่นนิยมเป็นช่อเงิน พากันเลือกเอา เลือกเอาเป็นช่อเงินกัน ป๊าด งามเป็นตาออนซอนเลยพี่น้อง มึงดู ช่อเงินกะแพง ช่อเงินก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ พากันเลือกเอา มักแบบใดก็เลือกเอาจ้า
ดูก่อนได้นะคะ อันนี้ 1,300 ค่ะ
คนหลายหลาย โอ้ย ดอกทานตะวันก็สวย ฮ้อนแดดออกฮ่มก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ย่างนำฮ่มนำเต็นท์เอา ฮ้อนหลาย ย่างนำฮ่มนำเต็นท์พี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแดด เพิ่นมีรถให้นั่งเที่ยวพร้อมจ้า นะ มีรถให้เที่ยวพร้อมเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวข่อยทันได้ เอาได้ใหญ่ ถ้ามาชมแนวกินก็มีจ้ะ
มันเรียนก่อนเกณฑ์
ชมแนวกินก็มีพี่น้อง มีลูกชิ้น ป๊าด คนซื้อหลาย <laughs> มันฮ้อนแดดเนาะ ผู้ใดก็หิว ผู้ใดก็หิวพี่น้องเอ้ย จ้า ลูกชิ้น คนแน่นเลย ฮ้อนแดดเนาะจ้าเนาะ กินลูกชิ้นเด้อจ้าเด้อ มีของกินมากมายเลยจ้า อยากอันใดก็เลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ ของกินหลาย เยอะแยะเลย ขนมหวานก็มี มีขนมหวานนำเด้อจ้าเด้อ ลูกชิ้นขนมหวานอยู่ทางนี้จ้า
60 บาทค่ะ 60 บาทแล้วก็
ขายดีดี คนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ จ้า แม่เถียนขอจบคลิปก่อนเด้อจ้าเด้อ แม่เถียนสิซื้อลูกชิ้นกินก่อน แม่เถียนหิวข้าวแล้ว <laughs> ตอนนี้เด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก่อนเผื่อแม่เถียนสิซื้อลูกชิ้นก่อน แม่เถียนหิวข้าวสิซื้อลูกชิ้นเด้อจ้าเด้อ ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ